เดี๋ยวผมจะทำเพื่อ เอฟ ซี คนที่ติดตามผมมาตั้งแต่รถคันนี้นานแล้วแหละ มีคนทักมาถามผมว่า พี่รถจีนหมดยุคแล้วใช่ไหม ตอนนี้ปั๊มก๊าซ เอ็น จี วี ก็ปิดกันไปหลายเจ้า เดี๋ยวนี้หาที่เติมยากสุดๆ เอาจริงๆนะ ถ้าพูดถึงเรื่องก๊าซ เอ็น จี วี ผมว่ามันหมดยุคจริงๆครับ ถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้งานอยู่โซนภาคตะวันออก ชลบุรีระยองอะไรพวกนี้เนี่ย อาจจะลำบากครับ ถ้าเป็นโซนชลบุรีระยอง ผมว่ายังใช้ได้อีกนะ ประมาณเกือบ สิบ ปีเลยล่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วย โอเคล่ะ ปั๊ม เอ็น จี วี ปั๊มก๊าซ มันอาจจะมีเติมโซนภาคตะวันออก แต่อะไหล่ก็จะเริ่มหายากขึ้น รถที่ใช้งานมาหลายปี ชิ้นส่วนหลาย ๆ ตัวก็เริ่มหมดอายุ เรียกว่าแทบจะหมดอายุหมดแล้วแหละ เพราะว่าอายุรถพวกนี้ก็ใช้งานมาแล้วหลายปี โดยเฉพาะระบบที่เกี่ยวกับเชื้อเพลิง ถ้าถามว่ารถจีนน่ะหมดยุคแล้วหรือยัง ผมว่ารถจีนเนี่ยมันมาเป็นรถแห่งอนาคตเลยนะ รถบรรทุกจีนอย่างซีโนทัสหรือไทโนทัสเนี่ย ผมว่ามันออกแบบมากก่อนการมากเลย ไม่รู้คนอื่นมองเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า ลองสังเกตดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างรถบรรทุกไซโนเป็นแบบดุมใหญ่ สิบ น็อต อันนี้ก็ให้มาก่อนรถญี่ปุ่นเป็น สิบ ปีเลยนะ ถ้าคนเคยสัมผัสรถจีนไซโนจะรู้ว่าไอ้แท่งเหล็กแคสซีมันเนี่ยสวยมากนะ แล้วแคสซียังมีขนาดใหญ่ สามารถลงเครื่องใหญ่เครื่องเล็ก วิ่งงานหนักงานเบาได้หมดเลย รถบรรทุกเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับ ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้แท่งเหล็ก เราเรียกกันว่าแชสซีนี่แหละ ถ้าเราเลือกรถบรรทุกที่มีแคสซีดี สามารถลงเครื่องอะไรก็ได้ ช่วงล่างที่พร้อมรองรับงานหนักงานเบาได้อย่างดี ลูกหมากตัว วี ทำออกมาก่อนรถบรรทุกญี่ปุ่นเป็น สิบ ปี เฟืองท้ายที่ให้มาถึง สอง เบอร์ ควบคุมจักรวาลใช้งานในไทย เรียกว่าจะวิ่งได้แทบทุกหน้างานเลยด้วยซ้ำ แปดสามเก้า ให้อัตราทดมาที่ สี่จุดห้า และ หนึ่งหนึ่งสี่สาม ให้อัตราทดมาที่ สามจุดเก้า เห็นไหมครับว่าเลือกซื้อรถคันเดียว แต่อัตราทดมีให้เลือกแบบที่เหมาะสมมากๆกับงานในบ้านเรา แค่เฟืองท้าย สอง ตัวนี้มันก็เพียงพอแล้วกับการใช้งาน ถ้าวันนี้เราเลือกใช้หน้างานบรรทุกหนักก็เปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น แปดสามเก้า ถ้าวันนี้เราวิ่งงานหลังถนน งานเบาหน่อย หนักไปเบากลับ ก็เลือกใช้เฟืองท้าย หนึ่งหนึ่งสี่สาม ผมบอกแล้วมันควบคุมจักรวาล ส่วนเรื่องเครื่องและเกียร์ก็ไปเลือกเอาตามสะดวกเลย แต่ผมชอบเกียร์เดิมของไชโน่นะ มันมีมาให้ถึง สิบ เกียร์ อัตราทดเฟืองเกียร์ให้มาแบบไม่ว่าจะงานหนักงานเบาก็ใช้งานได้ดีมาก งานหนักมากก็ออกตัวหนึ่งสบาย ชิวๆ เปลี่ยนเกียร์กำลังเครื่องไม่ตก ลงเขาก็ change เกียร์ลงสบายๆ งานเบาก็ขับสบายชิวๆ ชนกับเฟืองท้าย หนึ่งหนึ่ง สี่สาม วิ่ง แปดสิบ รอบเครื่อง พันสี่ร้อย พันห้าร้อย หรือถ้าอยากได้รอบเครื่องที่ต่ำกว่านี้ ก็เอาเกียร์ฮีโน่เกียร์ญี่ปุ่นมาชน เกียร์สุดท้ายออกที่ ศูนย์จุดเจ็ด รถก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบ รอบเครื่องก็น่าจะอยู่ประมาณ พันสองร้อย วิ่ง แปดสิบ รถมันลอยตัวแล้ว รอบเครื่อง พันสองร้อย ก็สบาย ขึ้นเนินหน่อยก็ถอนลงมาเกียร์ เจ็ด สบาย ช่วงล่างก็ดีด้วย ถ้าใครเคยขับรถบรรทุกจีนจะรู้ว่าเวลาบรรทุกน้ำหนัก ห้าสิบ ตัน ช่วงล่างไม่มีเสียงลั่นแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่น ช่วงล่างจะลั่นโป๊ะปะเวลาเลี้ยว ซึ่งมันทำให้เราระแวงไม่น้อย สุดท้ายสรุปโพสต์นี้ครับ ถ้าถามว่ารถจีนไซโนทรัคหมดยุคแล้วหรือยัง ผมว่าตัวรถ บอดี้รถยังไปได้อีกยาวๆ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะดัดแปลงให้มันเป็นอะไร มันสามารถไปได้ทุกสไตล์ แต่ละท่านถามว่ารถที่ใช้ เอ็น จี วี หมดยุคแล้วหรือยัง ผมตอบเลยว่าสำหรับคนที่จะเอารถ เอ็น จี วี ไปวิ่งทั่วประเทศ มันลำบากแล้วครับ เส้นทางที่วิ่งได้ก็จะเป็นโซนอีสาน กรุงเทพขอนแก่น อุดรธานี เส้นทางนี้วิ่งได้ครับ ถ้าเป็นโซนตะวันออกสระแก้ว ชลบุรี ระยอง หรือเส้น สามศูนย์สี่ ชลบุรี โคราช ขอนแก่น อุดรธานี เส้นทางพวกนี้ยังวิ่งได้ครับ แต่ถ้าเป็นโซนอีสาน กรุงเทพโคราชถึงนี้ยังพอวิ่งได้ แต่ถ้าออกไปถนน ยี่สิบสี่ อุบลศรีสะเกษจบข่าวแล้วครับ และโซนภาคกลางไม่ต้องพูดถึงครับ มันยังพอใช้ได้ แต่มันก็ยังจะติดเรื่องอะไหล่ที่เดี๋ยวนี้บริษัทที่ผลิตอะไหล่เกี่ยวกับ เอ็น จี วี เลิกผลิตกันแล้วครับ